สามเกลอ worldplant พลิกสวนทุเรียนป่าละอู ไร้สารเคมี ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ของพ่อประโยชน์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทีมงาน worldplant มีโอกาสเดินทางไปยังตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อพูดคุยกับเกษตรกรผู้มากประสบการณ์ อย่างคุณประโยชน์พรหมสุวรรณ หรือที่ใครๆเรียกกันติดปากว่า พ่อประโยชน์ เจ้าของสวนทุเรียนหมอนทองป่าละอูจำนวนกว่า ห้าสิบ ต้น ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ พ่อประโยชน์เคยลองทุกวิธีที่คนแนะนำไม่ว่าจะเป็นสารเคมี หรือวิธีการต่างๆ แต่ผลที่ได้กลับไม่เป็นไปตามคาด ต้นทุเรียนบางส่วนเจอโรคระบาด อีกทั้งผลผลิตในปีนั้นออกมาเพียง สามสิบสี่ ลูกเท่านั้น จนกระทั่งได้มารู้จักกับสามเกลอ worldplant สูตรใหม่ และสารชีวพันธุ์ พ่อประโยชน์จึงตัดสินใจนำมาใช้ฟื้นฟูสวนอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี แม้จะมีการลงทุนเพียง สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเกินความคาดหมาย เพราะต้นทุเรียนยังสามารถให้ผลผลิตออกมาอย่างสม่ำเสมอ ปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พ่อประโยชน์ยืนยันด้วยรอยยิ้มว่า ผลผลิตเพิ่มขึ้นกว่าเดิมชัดเจน หากรวมลูกที่ร่วงด้วย ก็เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งถึงสอง ตันเลยทีเดียว พ่อประโยชน์กล่าวทิ้งท้ายอย่างหนักแน่นว่า หลังจากได้ใช้แล้ว ผมยืนยันว่าจะไม่หันกลับไปใช้สารเคมีอีกต่อไป และอยากเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องเกษตรกรคนอื่น ๆ ที่อยากทำเกษตรแบบปลอดภัย เรื่องราวของพ่อประโยชน์ คือภาพสะท้อนว่า การเลือกวิธีที่ถูกต้อง และใส่ใจสุขภาพทั้งคนและธรรมชาติ สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสวนทุเรียนได้จริง
สวนทุเรียนป่าละอูของพ่อประโยชน์ในวันนี้ ไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ปลูกทุเรียนเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่อยากหันมาทำเกษตรไร้สารเคมี เป็นบทพิสูจน์ว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ หากกล้าลองเดินในเส้นทางที่แตกต่าง ต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย และอย่าลืมกดติดตามช่องเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ